สวัสดีครับ มาคลิปนี้เราก็ มา รีวิว เทรลเลอร์ซาลี่นะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างว่าซาลี่ ให้ผู้ช่วยช่างพ่นสีส้ม สาดสีส้มครับ โอ้แดดจะมากครับ เทรลเลอร์ตัวนี้ก็ความยาวก็ สองเมตรห้าสิบครับกว้างเมตรเจ็ดสิบ ราคา สองหมื่นแปดนะครับ นี่ ปูพื้นสองมิล ครับอันนี้เป็น มีของเก่ามาผสมนิดหน่อยครับ ประเด็นลูกค้าเขามีของอยู่แล้ว เปิด ได้สามทางครับ เปิดท้ายเปิดแล้วก็เปิดข้าง พ่นสีให้อย่างดีเลยครับ สีส้ม มันเป็นเหมือนรถไถ ไปเลย นี่นะครับ เป็นเพลาของรถ กระบะนะครับ เอา ชุด เฟืองท้ายออก อืม เดินมาข้างนี้ด้วยก็ได้ เหยียบมันเลย
เหยียบนี่นะ
เหยียบมันเลย เอ้ย มาเลย ไม่ต้องกลัวเยิ้มครับ สนใจสั่งได้ครับ เอาแบบเป็นดัมก็ได้ เป็นติดตั้งดัมแล้วก็ใช้ พี ที โอ รถไถปั่นเอาก็ได้นะครับ อันนั้นก็ราคาจะมีหลายแบบ แต่แบบนี้ก็ เริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพัน ครับ ยางใหม่เพลาปิกอัพ ไหนๆก็ พ่นสีดำไปเลย การใช้งานแล้วก็จะค่อยถลอกของมันเอง นี่ครับเหมาะกับการ ลากของนิดๆหน่อยๆลาก ขี้วัวขี้ควายเข้านาครับเหมาะเลยครับ ลากปุ๋ยไง ขนหญ้าขนฟาง ราคาไม่แพงนะครับ เหล็กเกรดดีแน่นอน เป็นดำก็ สร้างได้นะครับ สาลีดำ ว่าเลยข้างหน้านะตรงดำๆนะ นะครับ รีวิวท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้เลยครับ เป็นดำก็ได้ไม่ดำก็ได้ครับ ราคาเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่ว่ากันมามาคุยกันครับ จัดให้ได้ตามงบครับ ตามความต้องการตามงบเลย นี่ พอดีมันต้องพ่นในแดดครับสีนี้ มันกระจายดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเป็นเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ